เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องบดโม่ ไอเทค นะครับว่าการใช้งานตัวนี้สามารถบดละเอียดได้ดีแค่ไหนนะครับไปดูกันเลยครับ
รุ่นที่บดโม่ของแห้งได้ทุกชนิด สามารถปรับความละเอียดได้ถึง 0.2 มิล ไม่ว่าจะบดถั่วดำ ถั่วแดง งา ถั่วเขียว ถั่วเหลือง พริกแห้ง ข้าวโพด ลำหยาบเป็นลำอ่อน ปุ๋ย ใบไม้ หรือถั่วลิสงก็สามารถบดได้เช่นกันครับ
และสำหรับใครที่ต้องการตัวช่วยดีๆแบบนี้ ผมแนะนำเครื่องบดโม่ ไอเทค นะครับในราคาเพียง 12,900 บาท เราจะแถมไปกับตะแกรง4เบอร์นะครับคุณลูกค้าก็สามารถเลือกเบอร์ตามความต้องการของลูกค้าได้เลยว่าจะเอาเบอร์ไหนนะครับใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ข้างล่างนะครับ